สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างป้าแปลงผักนะคะ อยากจะสอบถามหน่อยนะคะ ไอ้บรรดาหมาหมาทุกตัวนะคะ ที่พยายามมากัดคนป่วยเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรกันไม่ทราบคะ ฮะ หรือว่าไม่ได้แดกข้าว หรือยังไงคะ วันๆแดกแต่ขี้ เออถามหน่อยสิคะ แล้วจะมาเล่นคนป่วยเพื่ออะไรไม่ทราบคะ คอนเทนต์เหี้ยๆอย่างเงี้ย พวกมึงไม่ต้องมาเล่นหรอกนะแต่ละตัวนะคะ มีแต่เหี้ยๆทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี นะ อีจังไรอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ย ตอนแรกกูก็นึกว่ามึงเป็นคนเลยไอ้เหี้ย ตอนนี้มึงไม่มีอะไรแดกแล้วใช่ไหม มึงถึงหันมากัด ลุงช่างกับป้าแปลงผัก แล้วก็แม่นก นะ กูแปลกใจอ่ะ คนเขาป่วย มึงอย่าคิดว่าเขาไม่มีเงินแล้วเขามาขอเรี่ยอะไร นะ อีจังไร อีสันดานหมา มึงเป็นที่อะไร กูถามมึงเนี่ย ฮะ ว่างงานจัด ปากว่างแม่งเอาตีนยัดปากสิเหี้ย ฮะ มึงเป็นอะไรนักหนา กูถามมึงหน่อย วันๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย นั่งด่าแต่ดงดอกดงดอก พ่อมึงตาย สัตว์ อย่ามาว่ากูปากหมาแล้วกันนะ กูด่าก็รับกูให้ได้แล้วกัน อย่ามาว่ากูอย่างนั้น มาว่ากูอย่างนี้ ตอแหลนั่งเห่านั่งปากพะเวอร์พะแว่อยู่นั่นแหละ นั่งด่าคนโน้นคนนี้ สารเลว คนเขาป่วยจริงก็หาว่าเขาแกล้งป่วยกัน สารเลวไหมอ่ะ เอฟ ซี นะคะ อดไม่ได้นะคะ ออกมานั่งด่าเขาออกมานั่งทำคอนเทนต์หาสวรรค์วิมานโคตรพ่อโคตรแม่มึงตาย ถามจริงเถอะ มันเป็นอะไรนักหนาสำหรับคนที่เขาป่วยเนี่ย มึงมาเหยียบย่ำเขาจนเกินไป นะ แม่นกเขาเป็นคนดี มีเมตตากรุณาต่อยูทูบเบอร์ทุกๆคน ที่เขาที่ทุกคนเรียกร้องก็คืออยากให้ทุกคนน่ะที่แม่นกเคยช่วยเหลือเนี่ยยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยออกมาแสดงความมีน้ำใจ นะคะ มีน้ำใจให้กับแม่นกแค่แค่นั้นเอง มึงเป็นเหี้ยอะไร ถามมึงหน่อยเขาไม่ได้มาขอร้องนะอีจังไร เขาไม่ได้มาขอร้อง นะ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปขอร้อง แต่เขาไปคุยกับป้าแปลงผัก นะคะ ป้าแปลงผักกับลุงช่างเขามีน้ำใจ เพราะเขาช่วยป้าแปลงผักกับลุงช่างมาหลายเรื่อง มึงเข้าใจไหม ทุกคนเขามีน้ำใจให้ทั้งนั้น นะ เข้าใจหรือเปล่ามึงไอ้จังไร ไม่ใช่มานั่งพะวอพะแว่ นะ มึงดูฝั่งนู้นสินะ ตอนใครบางคนน่ะที่ถูกรถชนเรี่ยอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้คนไอ้คนไร้สมองอ่ะ นะ หายหัวไปไหน ฮะเรี่ยอะไรอ่ะ นะอียงอียานอ่ะ เอาหมายเลขบัญชีปิดน่ะ อีสัตว์ ตะละตัว กูถามพวกมึงหน่อย มึงเคยไปว่าไหม มึงเคยไปตำหนิตีเตียนไหม พอฟังกูทำแบบนี้ มึงมาเหยียบย่ำคนที่เขา เจ็บป่วย คนที่เขา นะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ พวกมึงนี่มันเหี้ยระยำกันจริงๆเอาความเจ็บความป่วยของเขาไม่เหยียบย่ำเนี่ย กูถามหน่อยว่าพวกมึงเป็นคนกันไหม ถามหน่อย ระวังพวกมึงตายคาที่แล้วไม่มีใครช่วยกูจะบอกให้ และฝั่งเนี้ยนะฝั่งของพอตอเนี่ยเขามีน้ำใจ นะ เอฟ ซี พอตอทุกคนมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือแม่นก เพราะว่าแม่นกเนี่ย เป็นผู้มีพระคุณให้กับพวกกูทุกคน มึงเป็นเหี้ยอะไรกันอีจังไรมึงเป็นเหี้ยอะไรอีสัตว์ว่างจัดเก้าตีนอัดปากไว้อีเหี้ย ไม่ต้องมานั่งพูดหรอกไม่ต้องมานั่งเปรียบดงดงดงดอกเหี้ยเหวอะไรขนาดนั้น นะเอาชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน ฮะอยู่ก็อยู่ต่างประเทศไม่มีจะแดกหรือไง ถึงมานั่งทำคอนเทนต์ความเจ็บความป่วยของคนอื่นเขาเนี่ย มันไม่มีใครเขารับได้หรอกนะ ทำคอนเทนต์เอาความเจ็บความป่วยของคนอื่นมาเหยียบย่ำอ่ะ กูเห็นนะตาละตัวนะฝั่งนู้นน่ะ โปรนู่นโปรหนึ่งโปรสองช่วยกันสนับสนุนไอสัตว์ มีหมาตัวไหนมั่งที่ไปคัดค้านน่ะ กูถามหน่อยสิ เหี้ย กูไม่เห็นไปคัดค้านเลย พอลุงช่างกูกับป้าแปลงผักกูเนี่ยทำโปรให้กับแม่นกเนี่ยโอ้โหแต่สั่นกันเลยเหี้ย ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาพวกมึงอะ โคตรโมโหเลยนะคะ เอฟ ซี เพราะอะไรรู้ไหม สิ่งที่นางฟ้าโมโหคืออะไร เอาชีวิตคนที่เจ็บป่วยมาเหยียบย่ำ เขามีศักดิ์ศรีเขาเป็นคนมีเงินแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองไทย เขาเป็นคนมีตังค์ แต่เขาจะส่งส่งแกไปให้ถึงเมืองนอกอีสัตว์ คนเขาป่วย เขาทำธุรกรรมที่เมืองไทยไม่ได้ เข้าใจกันหรือยัง ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงิน ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีทอง พวกมึงอย่าละเลวกันให้มากอย่าสารเลวกันให้มากเลย แม่งเลวจริงๆ กูเกิดมากูก็เพิ่งเคยเห็นนะพวกมึงเนี่ย ทีคนอื่นน่ะอียานยันแตดน่ะ นะเอาหมายเลขบัญชีไปแปะเลยรถคว่ำถูกรถชน เป็นไง พวกกูเคยไหมเคยไปพูดไหม ฟังกูมีแต่แต่ว่า นะ ฟังกูมีแต่ว่า อวยพรให้ด้วยซ้ำให้มันหายเจ็บป่วยพวกกูเคยไปนั่งด่าไหม ไอ้วีอดอ่ะมีเราเรามีพวกเรานี่แหละอวยพรให้มันด้วยซ้ำให้หายไวๆ พวกเราเนี่ย เอฟ ซี พอตอไม่เคยไปเหยียบย่ำกับคนที่ป่วยไม่เหมือนพวกเหี้ยพวกมึงหรอกอีสัตว์ สารเลว แม่งพูดแล้วของขึ้นนะคะ เอฟ ซี คือมันเกินความเป็นคนไปอ่ะหาว่าเขาแกล้งป่วยมั่งอย่างงู้นอย่างนี้หมาตัวไหนมันแกล้งป่วยอีสัตว์ กูถามมึงหน่อย ทุกวันนี้มึงกินข้าวหรือกินขี้กูถามหน่อยสิ สมองมึงอะพัฒนาบ้าง เอาคนเจ็บคนป่วยมาเหยียบย่ำ อับอายขายขี้หน้าเขา เรียนมาก็สูงกันทุกคน แต่ไม่มีความเป็นคนในหัวใจ ไม่เคยพัฒนาเลย ไอ้สัตว์ แม่งโคตรเลวเลยอะระยำตำบอลอะ โอ้โห มันเกินไป เอฟ ซี มันเกินไปแล้ว เห็นแม่นกเป็นไงหาว่าเขาสวยเขาสวยไงเพราะเขารักษาสุขภาพเขาดูแลมาตลอดหมอนัดทุกสองวันต้องไปฉีดยา ต้องไปกายภาพบำบัดไอสัตว์ เป็นอะไรกันนักหนาเนี่ย เขาหมดเงินมาเป็นล้านแล้ว กับการรักษาตอนที่เขามาหาลุงช่างกับป้าแปลงผักก็นั่งรถเข็นมาไอ้เหี้ย มึงไม่เห็นหรือไงแหกหีดูกัน แหกควยดูด้วย แต่ละคนน่ะอย่าสารเลวกันให้มากนะอีจังไรนะอีตอแหลนะมึงนะ โอ้โห นั่งพะวอพะแว่เนี่ย ระวังพ่อแม่โคตรพ่อโคตรแม่มึงเจ็บป่วยบ้างนะกูจะบอกให้ ไปเหยียบย่ำโอเค ไปด่าคนโน้นคนนี้กูไม่ว่าแต่ลากคนที่เขา เจ็บป่วยมาเหยียบย่ำมันเกินความเป็นคน มันไม่ใช่คนแล้ว เอฟ ซี มันเป็นสัตว์ กูเห็นทุกช่องเนี่ยเอาเขามาเหยียบ ซึ่งมันไม่มีความเป็นคนน่ะความศึกษาการศึกษาก็สูงแต่สมองไม่ได้พัฒนาอะไรเลย ส้นตีน